เพื่อนๆครับ ล่าสุดล้างระบบแอร์รถคู่ใจรถเพื่อนๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับพอพูดอย่างนี้แล้วหลายๆคนบอกโหยระบบแอร์ไม่ต้องไปล้างหรอกแอร์มันดีๆอยู่ บางคนก็บอกว่าโอ้โหพี่ล้างทุก1 ปีเลยเจ้าหน้าที่เชียร์ให้ล้าง สรุปแล้วระบบแอร์รถยนต์นะครับ เราควรล้างดีหรือไม่หรือไม่ควรล้างดีนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงวันนี้ผมสรุป 5 คำถามเกี่ยวกับการล้างระบบแอร์รถยนต์ รายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปครับคนผมเอ็มฮอนด้านะครับกับช่อง
สวัสดีครับทุก
M ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเข้าหน้าร้อนแล้วผมจะมาพูดถึงการล้างทำความสะอาดระบบแอร์รถยนต์รถคู่ใจของเรานะครับ มีหลาย ๆ ท่านสอบถามกันมานะครับ ผมก็เลยสรุปมาให้เกี่ยวกับล้างระบบแอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างครับคำถามข้อที่1นะครับล้างตู้แอร์คืออะไรนะครับนะครับผมอันนี้ง่ายๆก็คือการทำความสะอาดตัวคอยล์เย็นนะครับที่อยู่ในรถยนต์นั่นเองนะครับบริเวณใต้คอนโซลด้านหน้านะครับหลายคนบอกโอ้โหนึกภาพไม่ออกผมให้นึกถึงแอร์บ้านนะครับตัวที่อยู่ในบ้านเรานะครับเขาเรียกว่าตัวคอยล์เย็นนะครับก็คือเวลาให้ช่างมาล้างเห็นไหมฮะเขาก็จะมาลื้อถอดเอาผ้ามารองเอาน้ำฉีดปืดปืดปืดเหมือนกันเลยครับของรถยนต์นะครับแต่ของรถยนต์เนี่ยมันจะล้างยุ่งยากหน่อยอยู่ในคอนโซลหน้านะครับต้องถอดรื้อเยอะหน่อยนะครับอันนี้คือความหมายของการล้างทำความสะอาดของตู้แอร์นั่นเองครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
มาดูกันเลยนะครับ
evaporator ครับคำถามข้อที่2นะครับก็คือนะครับเราล้างตู้แอร์ทำไมนะครับนะครับเนื่องจากการใช้งานของระบบแอร์มันมีอากาศหมุนเวียนในตู้แอร์ครับไม่ว่าจะฝุ่นควันไอเสียนะครับแล้วก็ฝุ่นต่างๆในรถบางท่านไม่ค่อยได้ดูดฝุ่นเนี่ยมันจะไปหมุนเวียนสะสมอยู่ในตู้แอร์ทำให้ตู้แอร์สกปรกเป็นเมือกนะครับให้ยกตัวอย่างเหมือนแอร์บ้านเรานั่นแหละครับว่าเราล้างทำไมใช่ไหมฮะเรารู้สึกว่าแอร์บ้านมันไม่ค่อยเย็นแล้วลมไม่ค่อยแรงแล้วเริ่มมีกลิ่นเหม็นอับแล้วเราถึงล้างระบบแอร์กันแอร์รถยนต์เหมือนกันเปียบเลยครับนั่นแหละครับ เริ่มไม่ค่อยเย็นเย็นไม่ค่อยฉ่ำนะครับแอร์มีกลิ่นเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวเราจึงจำเป็นต้องล้างระบบแอร์นั่นเองครับคำถามข้อที่3นะครับคือล้างระบบแอร์เมื่อไหร่นะครับผมอ้างอิงตามมาตรฐานก่อนแล้วกันนะครับจริงๆตามมาตรฐานเขาจะให้ล้างระบบแอร์ทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆได้ยินอย่างนี้แล้วโอ้โหเอ็มขายของอีกแล้วจะให้ศูนย์บริการขายของอีกแล้ว ไม่ใช่นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับเป็น2แบบนะครับก็คือแบบที่1กรณีแรกนะครับถ้ารถเพื่อนๆออกมาใหม่ๆ1คันนะครับรถเพิ่งออกมายังไม่เกิน3ปีไม่เกิน 100,000 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนไส้กรองแอร์บ่อยๆก็เพียงพอแล้วครับถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองแอร์บ่อยๆดูแลเรื่องระบบแอร์ดีนะครับไม่กินอาหารในรถนะครับ มีไม่กินอาหารดูแลดูดฝุ่นในรถเนี่ยรับรองว่าไม่ต้องไปล้างหรอกครับเปลี่ยนไส้กรองแอร์ก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะครับกรณีที่2นะครับสมมุติว่าในกรณีที่ใช้รถเกิน3ปีไปแล้วเกิน 100,000 กิโลเมตรไปแล้วแล้วมีอาการดังกล่าวนะครับที่ผมจะแจ้งดังต่อไปนี้ก็ควรจะล้างแอร์ได้แล้วครับเช่นรถมีกลิ่นเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวลมแอร์เริ่มออกไม่ค่อยแรงนะครับแอร์เย็นไม่ค่อยฉ่ำอันนี้ก็ล้างแอร์เถิดครับ ไม่ต้องรอแล้วนะครับผม แต่เพื่อนๆท่านไหนบอกว่าออกรถมาใหม่ๆครับพี่อยากจะล้างตามสเปคมาตรฐานศูนย์เลยก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าไม่ติดเรื่องงบประมาณก็ทำตามมาตรฐานไปได้เลยครับทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนั่นเองครับข้อที่4นะครับเราจะล้างระบบแอร์แบบไหนดีล้างระบบแอร์มีกี่แบบนั่นเองครับนะครับปัจจุบันการล้างระบบแอร์รถยนต์นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบครับ
คำถาม
นะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบล้างอัตโนมัติไม่ต้องถอดตู้แอร์ล้างนะครับผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วมาว่าเวลาเขาล้างอัตโนมัติแบบไม่ถอดตู้เนี่ยล้างยังไงไปหาดูได้นะครับผมขึ้นรูปไปดูนะครับ แบบที่2ก็คือการล้างแบบถอดตู้แอร์ครับแบบนี้จะใช้เวลานานหน่อยครับต้องรื้อคอนโซลหน้านะครับหรือเกะเก็บของเอารื้อเยอะเลยครับนะครับอันนี้คือเป็นล้างแบบถอดตู้แอร์นะครับแล้วเราควรจะล้างแบบไหนล่ะผมอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้ารถเรายังใหม่อยู่นะครับผมอาจสัก3ปี5ปีสักแสนโลนะครับรถไม่ได้ผิดปกติอะไรก็ล้างแบบไม่ถอดตู้หรืออัตโนมัติก็เพียงพอแล้วครับความสะอาดก็อยู่ประมาณสัก 70-80% นะครับก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ถ้ารถเราอายุเยอะแล้วนะครับแสนโล up นะครับ5ปี up นะครับ6ปี7ปี8ปีแล้วไม่ค่อยได้ดูแลรักษาเกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์เลยอันนี้ผมแนะนำให้ถอดตู้แอร์ล้างครับเราได้ประเมินชิ้นส่วนภายในได้นะครับว่ามีชิ้นไหนที่มันเสียหายบ้างเริ่มเสื่อมแล้วบ้างนะครับได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนนะครับส่วนความสะอาดถ้าถอดตู้แอร์ล้างเนี่ย 100% สะอาดเอี่ยมแน่นอนครับ
คำถามข้อที่ 4
4 นะครับก็คือค่าบริการล้างระบบแอร์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม พูดถึงที่ศูนย์บริการก่อนนะในการล้างแบบอัตโนมัติหรือไม่ถอดตู้นะครับอยู่ที่ 1,926 บาทครับนะครับก็ล้างน้ำยาล้างน้ำร้อนอบโอโซนนะครับทั้งหมดนี้ 1,926 บาทครับนะครับส่วนการล้างแบบถอดตู้แอร์นะครับหรือคอนโซลอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 บาทขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะแพงค่าแรงนะครับบางรุ่นมันต้องรื้อคอนโซลข้างหน้านี่ออกทั้งหมดเลยครับค่าแรงมันจะแพงนะครับผม ค่าแว็กชาร์จน้ำยานะครับค่าน้ำยาล้างตู้อีกนะครับ 2-3,000 บาทขึ้นไปสอบถามค่าบริการที่ศูนย์บริการใกล้บ้านอีกทีนึงนะครับ อันนี้จึงเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ผมสรุปมาให้นะครับเกี่ยวกับการล้างทำความสะอาดระบบแอร์รถยนต์ของรถคู่ใจของเรานะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันมาได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์นะครับผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับผม